สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมารีวิวงานนะคะที่มีอยู่นะคะ ใครอยากสนับสนุนพี่ปลาก็สนับสนุนผลงานได้นะคะ สนับสนุนชิ้นงานที่มีอยู่นะคะ อันนี้เป็นจี้นะคะ สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ในราคา สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวนี้ จี้ชิ้นใหญ่ๆ ทับทิมใหญ่ๆ หายากนะคะ อันนี้น้ำสวยแต่เขามีร่องรอยการเดินทางนิดนึงไง ก็จะมีร่องรอยการเดินเดินทางนิดหนึ่ง นี่นะคะอืม นี่เห็นไหมคะ อ่าอันนี้ คือบางคนไปดูคลิปว่าถ้าเป็น อย่างเนี้ยเป็นของปลอมไหมอะไรเงี้ยอันนี้มัน มันมันไม่ได้รูปทรงกลมนะคะอันนี้เป็นรูปทรงทรงที่แบบว่า มีหลายทรงแบบไม่เหมือนกันซึ่งมีฟองอากาศนะคะ อ่าอันนี้ชิ้นนี้มีฟองอากาศเยอะมากนะคะอ่าแล้วก็แต่สีเขาแดงเนาะ สีก็แดงนะคะแต่ว่าฟองอากาศไม่ได้แบบกลมกลิกไง เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ อ่าไม่ได้กลมกลึกนะอ่า อ่ะตามนี้เลยนะคะมีร่องรอย นะคะ อ่า เขาก็เป็นธรรมชาติของเขาอะเนาะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นล้อมเพชรสองชั้นนะคะเป็นจี้กลัดได้นะคะเป็นจี้ก็ได้กลัดก็ได้ อันนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะแต่ถ้าเขาสวยนิ้งกว่านี้นะ หกพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย หมื่นกว่านะคะอันนี้ได้เต็มที่ สี่พันห้าร้อย เพราะแค่ค่าค่าค่าชุบเนี่ยก็ประมาณเกือบ สามพัน ละนะคะแล้วก็โชคโชคเห็นไหมคะโชคห้าเกลียวมีเส้นเดียวนะคะสิบแปดนิ้ว โชคห้าเกลียวสิบแปดนิ้วอันนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะอ่าแต่ถ้า สองถึงสาม เกลียวจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย สิบหก นิ้วนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่สิบแปดนิ้วจะมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ปกติเส้นนี้พี่ปักขายอยู่ สองพันแปดร้อย เนาะอืม สองพันแปดร้อย แล้วก็ เอ่อทีนี้เอามาลดเหลือ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าชุบปัจจุบันราคานี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแต่พี่ปาก็ไม่ส่งชุบแล้วเพราะว่า เอ่อถ้าชุบก็ชุบชุบแค่สิบหก สิบหกจะขายง่ายกว่าสิบแปดนะคะอ่ะต่อไปแหวนนะคะอ่ะอันนี้พี่ปาเอาทับทิมที่พี่ปามีเนาะ ทับทิมก็ประมาณยี่สิบห้า สามสิบกะรัตนะยี่สิบห้าได้เนาะยี่สิบห้าแล้วก็เอาไปชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ แล้วมาล็อตนี้ราคาถูกนะ พี่ปาพี่ปาแถมทับทิมนะทับแอร์ชิ้นนี้พี่ปาขายอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะคะอืม พอบอกราคาไปแล้วอันนี้ห้าห้านะคะห้าห้าแล้วก็สวยเนาะ แล้วก็สวย นะคะอืม อย่างผ้าผ้าขัดนี้ถ้าใครจะซื้อแนวเนี้ยอ่าอันนี้ หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท ทั้งหมดนี้นะคะแพ็คแพ็คแพ็คหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ รุ่นนี้ขัดดีนะลูกค้ารุ่นนี้ขัดดี รุ่นนี้ขัดดีนะคะอืม รุ่นนี้จะขัดดีแล้วก็ขัดแบบ ขัดแบบว่าโอ้ ออกดีมากเลย นะคะดีกว่ารุ่นที่เป็นกระดาษอะที่พี่ปาแถมให้เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นโชคนะคะพี่ปาแนะนำให้ใช้ นี่นะ รูดอย่างนี้เลยนะคะอ่ะ นี่นะอ่ะ เหมือนกับเราเช็ดหน้าเลยนะ อ่ะแต่อย่าไปเช็ดหน้านะ อืม รูดจนให้เขาขาวเลยนะอ่ะนี่พี่ปารูดรูดแล้วเดี๋ยวรูดรูดอีกชิ้นหนึ่งนะ ว่า นี่ นี่นะอ่ะ ใช้ดีรุ่นนี้รุ่นนี้ใช้ดีนะ รุ่นนี้ใช้ดีใช้ดีนะเอ่อถ้าเป็นแพ็คอย่างนั้นอะแพ็คละร้อยนะอ่า แพ็คละร้อยปกติเราซื้อแผ่นห้าบาทต่อชิ้นนะห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ย แต่ถ้าขอมาชิ้นสองชิ้นนะขอได้แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อเป็นแพ็คอะ คิดแพ็คละร้อยนะอืมแพ็คละร้อยนะคะก็ก็จะได้แพ็คหนึ่งนะหนึ่งร้อยบาท เขาขายแผ่นเป็นแผ่นนะ <laughs> แผ่นละสามสิบสี่สิบบาท นะคะ อ่าทีนี้ อ่ะต่ออันเนี้ยพี่ปาขาย สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ สวยแล้วก็ราคาถูกถ้าถ้ามาแพงจะขายแพงนะคะรุ่นนี้ อันนี้กำไรนิดเดียวค่ะไม่ได้บวกเยอะนะคะอืมแล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ สี่พันห้าร้อย นะไซส์ห้าเก้านะคะ ไซส์ห้าเก้านะคะ สี่พันห้าร้อย สวยมากทับทิมไพลินแล้วก็ มรกตนะคะสวยมากรุ่นนี้ก็สวยเนาะ พี่ปาใส่ไอ้นั้นให้ให้ใส่นิ้วนางใส่ได้เนาะ ก็ก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยนะลูกค้า ห้าพันห้าร้อย ก็จะได้อย่างเนี้ย ปกติรุ่นนี้พี่ปาใส่นิ้วชี้ได้นะคะแล้วปาต้องเอาตัวตัวเทปออกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะได้ที่ ห้าพันห้าร้อย นะ เอ่อของถูกก็มีของของแพงก็มีเนาะเออ ผสมผสมกัน รุ่นนี้ก็สวยนะคะเป็น เป็นทับทิม ทับทิมพม่านะอ่ะอันนี้ชุบชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะคะ รุ่นนี้ได้ สองพันห้าร้อย นะลูกค้า เขาจะมีรอยในนิดนึงนะคะไซส์ห้าเก้า ห้าเก้านะคะห้าเก้า ห้าเก้าจะอยู่นี่ก็จะอยู่อย่างนี้นะห้าเก้า รุ่นนี้ สองพันห้าร้อย นะอืม แล้วก็ รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ สองพัน นะคะ สองพัน คือมีลูกค้าบอกว่าพี่พี่ปลาอัปเดตรีวิวงานนะเพราะว่าต้องต้องเรื่อยๆห้าหก คนก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะคะวงนี้ก็สวยนะห้าเจ็ด พันแปดห้าสิบ ถ้าถ้าปลอกมีดเนี่ยปลอกมีดเนี่ย ห้าห้าใส่สบายเลยถ้าคนที่นิ้วนางห้าห้าใส่สบายเลยนี่พี่ปานิ้วนางห้าหก พี่ปาขนาดห้าเจ็ดห้าหกพี่ปารู้สึกครับนะแต่ว่าห้าเจ็ดเนี่ย ถ้าเป็นถ้ารุ่นปลอกมีดอ่ะคนห้าห้าใส่ได้ห้าหกใส่ได้นะห้าเจ็ด นะคะ เนี่ยห้าเจ็ดปกติพี่ปาใส่นิ้วนี้ได้แต่นี่ใส่ไม่ได้นะ อ่า นี่ห้าเจ็ดนะเห็นไหมใส่นิ้วนี้ไม่ได้อ่า แล้วก็มาใส่นิ้วนางเนี่ยพี่ปาอยากรวมกว่านี้นะอ่า ก็จะประมาณนี้นะคะอืม อ่าแล้วก็มีอีกวงหนึ่งนะวงนี้เล็กกว่าแต่ราคาเท่ากันนะวงนู้นมีเนื้อในนิดหน่อยแต่วงนี้ไม่มีนะคะ ไซส์ก็ดันห้าเก้าเหมือนกันอีกนะคะแต่เหมือนกันเมื่อตะกี้หลงวงนะจะเอาวงนี้มารีวิวนี่ สองพันห้าร้อยสวยนะลูกค้าพี่พาเชียร์เลยเป็นทับทิมพม่านะ สวยมากก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้สวยสวยเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยังไม่ชุบเพิ่มนะคะแต่วงนี้ชุบชุบแล้วนะคะ อ่าอันนี้ห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดใส่นิ้วนางได้ อืมก็จะอยู่ประมาณนี้นะลูกค้านี่เห็นไหมคะ นี้สองพันห้าร้อยนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าถ้าชุบแล้วก็เกือบเกือบ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ แพงแพงที่ว่า แพงที่ว่า งานอะเอาไปชุบ ไม่ได้แพงที่อะไรเลยลูกค้าแพงที่งานเอาไปชุบ พอไปชุบเพิ่มนะคะอ๋อ พอชุบเพิ่มแล้วอ่ะก็ประมาณนี้แหละ ลูกค้าคะอ่ะจี้ จี้ชิ้นนี้ยี่สิบสามกะรัต หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะอ่ะ ก็สวยนะคะในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถือว่าถูกนะคะ ทับทิมเม็ดใหญ่บล่มเลยนะคะหมดก็คือหมดนะคะ เออนี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สวยค่ะ ขนาดอันนี้นะอ่ะมีร่องรอยแบบการเดินทางขี้เร่ขี้เร่ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ขายแบบว่า ให้แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบอันนี้คือเยินเลยค่ะอันนี้เยินเลยนะ แต่ว่าใครไม่ถืออะไรก็ใช้ได้ค่ะเยินเลยนะ อันนี้ให้แปดร้อยห้าสิบนะ อันนี้งานชุบสามไม้นะคะ อันนี้งานชุบสามไม้ เยินนะอันนี้เยินนะให้แปดร้อยห้าสิบนะคะ แต่ถ้าจะสวยกว่านี้ก็พันสองห้าสิบแล้วสวยกว่าพันสองห้าสิบก็มีพันสี่ห้าสิบ นะคะอืม ตาม ตามสเต็ปอ่ะต่อไป ชิ้นนี้พันสี่ห้าสิบนะลูกค้านี่พันสี่ห้าสิบสวย สามสิบสามจุดสามห้ากะรัตสวยมากพันสี่ห้าสิบ คือถ้าเราอยากได้ทับทิมแล้วงบเรามีน้อยเราก็ซื้อที่ราคาถูกแต่ถ้า งบเรามีเยอะเราก็ซื้อราคาแพงเดี๋ยวนี้ทับทิม แบบไม่มีร่องรอยการเดินทางนี้ก็คือน้อยอ่ะ คือคือแทบแทบจะแบบไม่มีอ่ะตัวนี้หายากเม็ดยิ่งเม็ดใหญ่ๆนี้คือคือหายากมากนะคะหายากนะคะ อันนี้ อันนี้สองพันห้านะ ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้ว นะคะ เอ่อไซส์ห้าหกเออห้าหกห้าหกสวยนะคะ นี่ เห็นนะสวย ไซส์ห้าหก นะคะอืมลูกค้าคะรุ่นนี้พี่ปาเอามาลดนะ เหลือพันพันหกห้าสิบเนาะ จากสองพันห้านะเหลือวงเดียวแล้วลูกค้าเหมาไปเหลือวงเดียวนะ อันนี้ประมาณห้าเจ็ดครึ่งนะคะห้าเจ็ดครึ่ง สวยค่ะ อ่ะชิ้นนี้ก็สวยนะชิ้นนี้พันสี่ห้าสิบนะ เอ่อ พันสี่ห้าสิบไซส์ห้าเก้าอะค่ะห้าเก้านะพันสี่ห้าสิบ ล้อมเพชรสองชั้นนะคะพันสี่ห้าสิบ อืมรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะ อ่ายังไม่ชุบเพิ่มนะคะรุ่นนี้ไม่ชุบเพิ่มแปดร้อยห้าสิบไซส์ห้าสอง ไม่ชุบเพิ่มนะคะแปดร้อยห้าสิบก็จะอยู่ลักษณะนี้นะอ่ะแปดร้อยห้าสิบไม่ชุบเพิ่มนะคะ อ่าอันไหนชุบเพิ่มก็จะบอกชุบเพิ่มนะคะไม่หมกเม็ดค่ะ อ่าจี้โดนัทยังมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะอืมสองพันห้าไม่ขายอ่ะ โอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะก็ติด ก็ติดทับทิมไม่ตรงอ่ะเนาะเออไม่ตรง อันนี้ให้พันหกห้าสิบนะคะพันหกห้าสิบก็จะอยู่ประมาณนี้ โอ้ยหายากค่ะถ้าถ้ามันตรงคืออันเนี้ยมันแบบนะคนหายากนี่ได้พันหกห้าสิบนะคะชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนละนะคะ อ้าว นี่จี้จี้รูบี้วิสซอยไซนะคะรุ่นนี้ให้พันสี่ห้าสิบนะคะ มีขนหนังช้างนะคะ ประมาณร้อยกว่าร้อยร้อยร้อยกะรัตได้นะลูกค้าใครชอบใหญ่ๆนะคะ ใครฝากชุบทองได้นะคะชุบทองก็ราคาค่าชุบก็แพงนะคะเอ่อพันสี่ห้าสิบ ค่าชุบก็เป็นพันนะคะอ่านะคะอันนี้ก็เลยมาขายไม่ชุบนะคะถ้าชุบขาวห้าร้อยค่ะชุบขาวห้าร้อยก็เป็นพันเก้าห้าสิบ ถ้าถ้าชุบชุบทองหนึ่งพันค่ะสองพันสี่ร้อยห้าสิบก็เลยไม่อยากจะชุบขายแบบไม่ชุบดีกว่า พันสี่ร้อยห้าสิบนะคะ อ่าแล้วก็มี จี้จี้ทับทิมหยกนะคะพันสี่ห้าสิบค่ะนี่นะอ่ะจี้ทับทิมหยกนะ ไม่ชุบค่ะไม่ชุบค่ะนะคะ ค่าชุบถ้าค่าชุบค่าชุบรุ่นนี้ ชุบทองน่าจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ อืมชุบขาวก็อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ นะคะอันนี้ไม่ชุบพันสี่ห้าสิบค่ะ มีชิ้นเดียวค่ะ แล้วก็มีซิตรินนะซิตรินสวยมากสวยนะลูกค้าอันนี้พี่ปาขาย สองพันห้าร้อย แต่ว่าพี่ปาลดนะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มีวงเดียวนะคะ ห้าหกค่ะห้าหกซิตริน ห้าหกนะ ให้ช่างแก้เตยให้ นี่ นะคะ พอดีเม็ดเล็กกว่าครั้งก่อนครั้งก่อนขาย สองพันห้าร้อย เม็ดใหญ่กว่านี้นะ อันนี้ให้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะมีชิ้นเดียวนะคะ หายากค่ะ เม็ดขนาดนี้อันนี้เก็บมายี่สิบปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นทับทิมล้อมเพชรนะคะอ่ะปกติรุ่นนี้ขาย สองพันห้าร้อย อันนี้ให้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ ลูกค้าคะช่วยแคปให้พี่ปานะพี่ปาจะไม่รู้ว่าวงไหนวงไหนขอภาพหน่อย คือถ้าเราแคปไม่เป็นเราก็ถ่ายจากอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ส่งมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ส่งให้พี่ปา อ่ะ ไซส์ ห้าเก้า เออห้าแปดห้าแปดเนาะ ห้าแปดนิ้ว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 กลางเนาะ ใส่ให้ดูนี่ก็จะอย่างนี้นะ พันแปดห้าสิบนะคะอืม พันแปดห้าสิบ อันนี้หยกพม่าพี่ปาลดอยู่นะ หยกพม่านี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนเหมือนกับอ่านี่ให้ให้พันสี่ห้าสิบเอง อันนี้ขาดทุนนะคะขายขาดทุนพันสี่ห้าสี่พันสี่ร้อยห้าสิบหยกพม่านะไซส์ห้าห้าค่ะเม็ดกลม สวยนะคะพี่ปาลดอยู่นี่นะคะอ่าพันสี่ห้าสิบสวย หายากค่ะหยกแล้วล้อมแล้วก็ชุบด้วยอืม นะคะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นรุ่นหยดน้ำนะหยดน้ำหยดน้ำนี่พันให้พันเท่าไหร่มันคืออันนี้พันพันแปดใช่ไหม หยดน้ำเล็กกว่าอ่ะวงนี้พี่ปาให้พันสี่ห้าสิบนะหยดน้ำ ห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะพันสี่ห้าสิบ หยดน้ำนะพันสี่ห้าสิบ ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วค่ะชุบทองร้อยแล้วอันนี้ไม่ได้กำไรอืม อ่ะต่อไปมรกตนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะไม่ไม่ ไม่ชุบเพิ่มนะคะอืม ขัดเอานะคะห้าสี่เนี่ยอย่างเงี้ยเราขัดเราขัดได้เราใช้ผ้าผ้าขัดเนาะ ดูความดำดำไม่ยังไม่มากอ่ะ อืม นี่นะคะแปดร้อยห้าสิบ ไซส์ห้าสี่ใช่ไหมเมื่อกี้ห้าสี่เนาะ ห้าสี่ นี่นะคะห้าสี่แปดร้อยห้าสิบบาท รีวิวเสร็จต้องมานั่งเก็บนะอืมวงนี้สวยนะคะพันแปดห้าสิบค่ะ อ่าทับทิม ล้อมเพชรนะคะ ไซส์ห้าห้า พันแปดห้าสิบนะคะ ห้าห้าค่ะ พันแปดห้าสิบถ้าสวยนิ้งเนี่ยพี่ปาจะขายสองพันห้า อันนี้ moonstone นะคะอันนี้ไม่รุ่นนี้ไม่ทำเตยนะคะพันสองห้าสิบชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนนะ ไซส์ห้าสี่ค่ะห้าสี่นะ สวยนะคะอันนี้ไม่ทำเตยเพิ่มนะ ห้าสี่ อ่ะ อันนี้อีกวงหนึ่งนะคะนะ อันนี้ รุ่นนี้ให้พันหกห้าสิบ สีเขาพัดเทลหน่อยห้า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 นะ ห้าห้าสีพัดเทลหน่อยนะห้าห้า พันหกห้าสิบ ทับทิมเม็ดใหญ่ๆนะคะ อ่าอันนี้ไหมทองค่ะไหมทองสวยเนาะนี่ให้พันสี่ห้าสิบนะคะ ชุบขาวพันสองห้าสิบชุบทองร้อยหนาห้าไมค่ะรุ่นนี้ห้าแปดค่ะ ห้าแปดสวย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุบขาวนะคะพันสองห้าสิบนะคะ พันสองห้าสิบ ห้าเก้าพันสองห้าสิบนะคะ อันนี้ยังมีอยู่นะพี่ปาขายเท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบแล้วป่ะ ป้าจำไม่ได้อะพี่ปาขายเท่าไหร่อ่ะ อืม อ่าแปดร้อยห้าสิบนะถ้าแต่ถ้าใครได้ราคาถูกกว่านี้ก็ เอ่อ ดูคลิปที่ถูกกว่านี้นะพี่ปาจำราคาไม่ได้จริง เดี๋ยวรับสายแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะน้องปลาค่ะ
โอนไปเรียบ
ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้น้องปลาส่งของให้นะคะขอบคุณมากนะคะ
จ้าสวัสดีจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่านี่นะคะ ดีว่าโทรมาอีกเครื่องหนึ่งโทรจากไลน์เนาะ เครื่องสุปลาทัมมาเพราะว่าเครื่องสุปลาทัมมานี้พี่ปลาจะ ไลฟ์ไม่สวยภาพไม่สวยก็เลยต้องใช้เครื่องของ Dada Richie มาไลฟ์นะคะ ถ้าใคร จะโทรหรือจะอะไรก็โทรเครื่องสุปลาทัมมาได้เนาะ เผื่อใครมีสองไลน์กับพี่ปาเนาะเออมีสองไลน์อะไรเงี้ย อันนี้นะคะสวยมากค่ะอันนี้เป็นเป็น amethyst นะ amethyst อืม อันนี้ไซส์ห้าสี่นะคะห้าสี่ พี่ปาจำไม่ได้จริงพี่ปาขายไปเท่าไหร่อ่ะแปดร้อยห้าสิบนะคะ ห้าสี่เออ อ่ะ จำไม่ได้ อ่ะให้หกร้อยห้าสิบแล้วกันจำไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะ ถ้าใครซื้อไปแพงคือพี่ปาจะไม่ได้จริงก็แปดร้อยห้าสิบหรือหกร้อยห้าสิบแต่นี่โอเคให้ ไซส์ห้าสี่นะคะให้หกร้อยห้าสิบจำไม่ได้จำราคาไม่ได้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่ชุบเพิ่มนะคะ ไม่ชุบเพิ่มนะหกร้อยห้าสิบ คืออีฉันจำราคาไม่ได้ อืม อันนี้เป็น บุษราคัมบางกระจะรุ่นหยดน้ำนะคะไปทำเตยใหม่นะคะ ไปทำเตยใหม่รุ่นนี้พันแปดห้าสิบนะคะไซส์ห้าเจ็ด ทำเตยใหม่ค่ะค่าทำแพงมากจะบอกให้ อืม ค่าทำค่าทำแล้วก็ เอาอันนี้มาต่อใหม่อะไรใหม่หมดเลยเอาแค่หัวตรงเนี้ยอย่างเดียว แล้วเรือนเนี่ยต้องมานั่นใหม่อันนี้ได้พันแปดห้าสิบนะคะ อ่าพันแปดห้าสิบบุษราคัมบางกะจะวงนี้สวยสีสวยด้วย อ่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่า Infinity นะ อันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะอันนี้เอามาลดให้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทพอชุบทองค่าชุบก็ไม่ได้แล้วค่ะค่าชุบมากกว่าสี่ร้อยห้าสิบ ห้าหกค่ะห้าหก ห้าหกเนาะ Infinity งานเงินนะเอามาชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ สี่ร้อยห้าสิบค่ะชุบเรียบร้อยละห้าหกค่ะ นี่ห้าหก นี่นะ ใครชอบแบบไม่มีพลอยอะไรเงี้ยเป็นเพชรเพชรสวิตอะไรเงี้ยเพชรสังเคราะห์ ประมาณนี้นะคะอ่ะ อันนี้เป็น พิรอดนะคะแหวนพิรอดอันนี้ไซส์ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดพันสี่ห้าสิบอันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะคะถ้าไม่ชุบพี่ปาจะขายอยู่พันสองห้าสิบนะแต่ถ้าชุบแล้วพันสี่ห้าสิบนะคะ พี่รอดนพเก้านะคะเอ้ยไม่ใช่นพเก้าแหวนพี่รอดนะคะ ไม่ถึงนพเก้าอ่ะอันนี้แหวนพี่รอดพลอยแท้นะคะแหวนพี่รอดพลอยแท้พันสี่ห้าสิบชุบชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วลูกค้าใส่ติดตัวได้เลยค่ะ ลูกค้าใส่ติดตัวได้เลยนะคะอืม อย่างเงี้ยทนมากยิ่งเขาลงยาแล้วชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ใส่ไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่า จะนั่นอย่าไปขูดอย่างเดียวนะคะอืมใครใช้งานพี่ปลา งานชุบผ้าไหมจะเข้าใจว่าเอ้ยทำไมพี่ปลาขายงานชุบผ้าไหมในราคาแบบนี้เพราะว่า งานชุบผ้าไหมอ่ะอันนี้สีสวยนะแต่ว่าเขาเขาเกินเบอร์นิดนึงเห็นไหมนะเขาจะเหลือนิดนึง เออแต่แต่น้ำสวยพันแปดห้าสิบ น้ำสวยนะ คุ้มนะ เพราะว่าทำเตยอะไรให้เรียบร้อยละ พันแปดห้าสิบ แล้วบทวางกระจะด้วย ห้าหก คือได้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 เรือนมาสองวงไง ต้องส่งไปทำอ่ะ เออ ก็จะประมาณนี้นะ ก็สวยนะ พันแปดห้าสิบ อ่า ทำเตย ทำเตยคุ้มจะดีกว่าไม่ทำไง แต่ทำเตยเนี่ย มันราคาจะสูงกว่านะ ห้าหกร้อยเลยนะ เออ ทำเตยเพิ่มอ่ะ สูงกว่า ห้าหกร้อย อันนี้ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ รูบี้วิดซอยไซส์ อืม แปดร้อยห้าสิบ ชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนแล้ว ชิ้นนี้สวย ชิ้นนี้ก็สวยค่ะ รูบี้วิดซอยไซส์นะคะ ชุบทองร้อยหนาห้าไม แล้วก็มีจี้นะคะ มีจี้พร้อม พร้อมคอ พันสองห้าสิบ นะคะ จะเอ่อจี้จี้จี้อย่างเดียวคิดหนึ่งพันนะคะ จี้อย่างเดียวคิดหนึ่งพัน แล้วใส่คู่กันก็สวยนะคะลูกค้า อืม เพราะมันชุบชุบทองร้อยหนาห้าไมละ ก็จะประมาณนี้นะ เราเราก็ใส่ต่างหู อ่ะ ต่างหูนะคะ แปดร้อยห้าสิบ อันนี้พันสองร้อยห้าสิบ ตามนี้นะคะ เรามีงบน้อยเราก็ซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ อืมแล้วอันนี้เป็นลงยาแล้วพี่ปาเอามาลดนะลูกค้า พี่ปาเอามาลด ปกติพี่ปาขาย สองพันห้าร้อย นะ ลงยาแล้วก็ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์รุ่นนี้ก็ทนนะ ห้าเก้าอะค่ะ ห้าเก้า พันแปดห้าสิบ เหลือสองวงละ หมดละ ชุบทองร้อยนะ พันแปดห้าสิบ นะคะ อันนี้มีสตาร์เหลือบๆนะคะ แต่รุ่นนี้ รุ่นนี้เขาจะหน้าใหญ่หน่อยนะคะ หน้าใหญ่หน่อย สี drop กว่าที่เห็นสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเก้าค่ะ ห้าเก้า พันแปดห้าสิบเหมือนกันหมดละ ห้าเก้า พันแปดห้าสิบนะคะ เอ่อ หมดแล้วรุ่นนี้ก็เหลือสองวงนะ เออ แล้วก็ถ้าลงใหม่ก็ไม่ได้ชุบไง เพราะว่าชุบแล้วจะแพง ถ้าไม่ชุบมันถูกอ่ะ อืม แล้วก็งานเอามา ต่างหู อืม ต่างหูทับทิมยังมีอยู่นะคะ ที่ปามาทำโปรอยู่นะคะ หมดแล้วคือหมดนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ เอ่อ เป็นงานชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะ ปกติขายอยู่ พันสองถึงพันสี่ อันนี้ทำโปรอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าชุบก็ไม่ได้แล้วลูกค้า เท่ากับพี่ปาแถม แถมพลอยให้ลูกค้านะ พี่ปาคิดแต่ค่าชุบนะ อืม เท่ากับพี่ปาเนี่ยรุ่นนี้พี่ปาเชียร์เลยเพราะพี่ปาเอามาลดปกติพี่ปาขายพันสองพันสี่เลยนะถามลูกค้าดูได้ นะคะอันนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบนะอืม พอดีอันไหนทำโปรคือพี่ปาลงอย่างเช่นสิบชิ้นอะไรเงี้ยเออทำโปรได้แต่ถ้ามีชิ้นชิ้นนะพี่ปาไม่ทำโปร เพราะว่าทำไม่ได้ เออทำโปรไม่ได้ นะคะ แล้วก็ อืม ต่างหูทับทิมก็ยังมีอยู่นะอ่ะสองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบ ไหมทองต่างหูไหมทองก็ยังมีอยู่นะคะสองเออไม่ใช่สองร้อยห้าสิบนะสี่ร้อยห้าสิบพูดผิด สี่ร้อยห้าสิบนะสี่ร้อยห้าสิบ นะคะสี่ร้อยห้าสิบค่ะเออพูดผิด อ่า อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้ก็ใช้ได้นะเข้ากับเข้ากับจี้เนาะอ่า เข้ากับจี้นี่ ถ้าใครชอบซื้อเป็นเซตน่ะ ซื้อเป็นเซตอะไรเงี้ยแบบเข้าให้เข้ากับจี้ ใส่กับโชคก็ได้นะคะน่ารักดีใส่กับโชคก็ได้นะคะใส่กับโชคก็ได้ โอเคไม่มีอะไรเพิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มพี่ปาจะมารีวิวให้นะช่วยอุดหนุนพี่ปาด้วยนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่มีจิตเมตตาขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะอืม วันนี้นะคะสวัสดีนะคะ อืมชิ้นนี้สวยนะคะแต่ว่าเขามีร่องรอยการเดินทางตามที่พี่ปาให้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 ดูนะคะ เอ่ออันนี้เป็นทับทิมแท้นะคะเอ่อถ้าเราไปดูว่าเอ้ยมีฟองไม่ไม่ใช่อันนี้ฟองอากาศที่มันไม่มีรูปร่างกลมๆถ้าเป็นฟองกลมๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นทำขึ้นมาแล้วถ้าทำขึ้นมาก็ต้องทำแบบนี้มาต้องเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นนั่นอันนี้หนูพี่ปามีแค่ชิ้นเดียวนะคะอืมโอเคสวัสดีค่ะ